อ่ะเรามาเจอกันคลิปถัดไปดูจากตรงนี้นะคะ อันนี้ดูในกล้องมันไม่ค่อยชัดเนาะเพราะมันกลางคืนแต่สิ่งตาที่ Sayrung เห็นนะคะ ขวดนี้แดงที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะ ขวดนี้แดงที่สุดเลยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมโอ้มันไม่เห็นเนาะ ขวดนี้แดงที่สุดค่ะคุณ เนี่ยขวดนี้แดงที่สุดข้างล่างก็จะมีเปลือกไข่ของเขา ขวดนี้แดงที่สุดซึ่งขวดที่แดงแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีแก๊สเยอะเพราะว่าอะไรเพราะคุณจุลินทรีย์สีแดงเนี่ย เขากินแล้วมันจะไม่ไอ้นี่แต่ถ้าสมมติว่าคุณจุลินทรีย์สีแดง ยังไม่เป็นนะคะมันจะมีแก๊ส เยอะอันนี้พอเราเขย่าอย่างนี้นะแล้ว Sayrung เปิดนะ จะไม่มีปัญหาเนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงแก๊สด้วยเห็นไหมเขาจะไม่มีแก๊สเยอะถ้าเขาเป็นเร็วอะค่ะเขาจะไม่มีแก๊สเยอะถ้าจุลินทรีย์มันได้ที่อะนะจุลินทรีย์สีแดงที่เราผสมไปอะได้ที่เนี่ยเขาจะไม่มีแก๊สเยอะ กลิ่นก็จะไม่ค่อยแรงด้วยนะเดี๋ยวนะ Sayrung ดมกลิ่นก่อน กลิ่นนี่มันไม่แรงเท่ากับสูตรที่เราเข้มข้นนะไอสูตรเข้มข้นนะกลิ่นแรงกว่าค่ะ นี่เห็นไหม ปึ๊บอันนี้ให้ดูทีละขวดแล้วกันเนาะให้ดูตัวอย่างละขวด ต่อไปอันนี้เป็นตัวที่ทำพร้อมกันคือวันศุกร์ที่15อันนี้ก็ทำวันศุกร์ที่15นะคะแต่เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ อันนี้ Sayrung บอกเลยว่าตัวสูตรเข้มข้นเนี่ย บีบดูเนี่ยมันมีแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเขย่าเขานะให้เราค่อยๆเปิดเพื่อเอาแก๊สออกก่อนนะคะ เนี่ยได้ยินเสียงไหม Sayrung ปั่นผ้าไปด้วยขอประทานอภัยจริงๆนะคะ เนี่ยจะได้ยินเสียงแก๊สละ Sayrung stop ไว้ค่ะเครื่องซักผ้า Sayrung ดังมากเลย Sayrung ยังไม่ได้ขันน่าจะเป็นน็อตที่ยึดพื้นนะคะมันหลวมมันก็เลยดังนะคะ อันนี้ก็คือว่า เนี่ยค่ะ Sayrung เปิดไปแล้วขวดหนึ่งแต่เครื่องซักผ้ามันดังก็เลยต้องเอาอีกขวดหนึ่งมาเปิดให้ดูดูขวดนี้นะคะเขากินเก่งมากเลยค่ะ ตั้งแทบจะไม่อยู่นะคะขวดบวมค่ะ ขวดบวมตั้งแทบไม่อยู่เลยไอ้ขวดบวมอย่างเงี้ยค่ะสำคัญเลยนะคะต้องดูคลิปของ Sayrung นะไม่งั้นคุณไม่รู้ว่าเปิดยังไงระเบิดตายเลยนะคะแล้วตัวเหม็นเน่าเลยนะคะเพราะมันคือแก๊สไข่เน่าอะค่ะเพราะเราให้เขากินไข่อะมันก็คือแก๊สไข่เน่าดีๆนี่เองถูกไหมคะ อันนี้ค่ะค่อยๆเปิดอย่างนี้นะ นี่ค่ะค่อยๆเปิดเบาๆใจเย็นๆเลยนะคะ เนี่ยได้ยินเสียงแก๊สละออกไป step ที่หนึ่งละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราต้องตั้งทิ้งไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขาให้แก๊สเนี่ยมันค่อยๆออกมาก่อน ให้มันค่อยๆออกมาก่อนเลย นี่ค่ะ อันนี้คือขวดที่ทำเมื่อวันที่15ที่ผ่านมานะคะ ก็15 16 17 18 19 20ก็ได้เวลา6วันแล้วค่ะ ใช่6วันละ ทีนี้เรามาดูนะคะ มาดูนี่ค่ะ นี่คือขวดที่ทำตั้งแต่วันที่10มกราคมที่ผ่านมานะคะ เหมือนกันค่ะ อันนี้ตั้งเหมือนไม่อยู่เหมือนกันเนี่ยให้เราเปิดช้าๆค่ะ เพราะว่าขวดบวมเห็นไหม นี่ได้ยินเสียงไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เหมือนกันค่ะ พวกขวดสูตรเข้มข้นเนี่ยเขาจะมีแก๊สเยอะนะคะ ก็ให้เราระมัดระวังเวลาเปิด สูตรเข้มข้นเนี่ยแก๊สจะเยอะนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เราเสร็จลุงก็จะตั้งไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อให้แก๊สออกหมดก่อน แล้วเดี๋ยวตอนที่เขย่าจะมาอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ